เม็ดเลิศคือธรรมะรักษาโรค เม็ดเสริมคือพอกหน้าถอนพิษ วันนี้อากาศร้อนอยู่ในสวนเราก็พอกหน้าได้ เบิกบานแจ่มใส มีใจไร้ทุกข์ เย้
ยาเม็ดที่ 4แช่มือแช่เท้าช่วยผ่อนคลายระบายพิษมาลองดูครับ
เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยมีอาการเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปวดหูปวดตานะคะ คัดจมูกน้ำมูกไหล หรือแม้อาการผื่นคัน ปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวพวกนี้ค่ะ นอกจากทำจิตใจของเราให้สบายแล้วนะคะ ไปหยิบสมุนไพรใกล้ตัวในตัว เอามาใช้ในการที่จะดูแลตัวเองในการทำหยอดประคบอบอาบ พอกทาเหล่านี้สามารถช่วยได้นะคะ
ยาเม็ดที่ 5พอกประคบอบอาบ ช่วยระบายพิษ จิตแจ่มใส ใจเป็นสุข เย้